พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์นั้น พวกเราก็ฉลองพระเยซูเจ้าพระมหากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล และเมื่อดูประวัติของพระองค์แท้ๆแล้วนั้นน่ะมันเป็นประวัติของผู้รับใช้ ของผู้ที่ดูแลคนเจ็บคนไข้ ของผู้ที่ไล่ปีศาจของผู้ที่อยู่กับคนบาป ฉะนั้นอาณาจักรของพระองค์นั้นไม่ได้ประกอบไปด้วยทหาร ไม่ได้ประกอบไปด้วยกองทัพ รถถังหรืออะไรต่างๆแต่ประกอบไปด้วยการรักและรับใช้นั่นน่ะ พี่น้องก็คงจะเข้าใจว่า ในวันสุดท้ายของชีวิต ถ้าพวกเราได้รับการตัดสินก็จะเรื่องนี้เท่านั้นครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ของอาทิตย์ที่34เนี่ย เราระลึกถึงพระบุญเซซีลีอาพรหมจารีและมรณสักขี พระศาสนาจักรก็มีนักบุญ จำนวนมากมายเป็นต้นมรณสักขีเนี่ยจนถึงเวลานี้ มีคนประมาณ 45 ล้านคน ที่ยอมตายเพื่อพระเยซูเจ้า ไม่ยอมทรยศต่อความเชื่อ ครับ ฉะนั้นแต่ละคนที่จากโลกนี้ไปในรูปแบบของมรณสักขีเนี่ย จึงเป็น ตัวอย่างที่ดีแก่พวกเราว่าพวกเขาเลือกพระองค์ 100% ไม่สงวนอะไรไว้ให้ตัวเองเลย ก็ใช่แล้วสิคนที่มีความเชื่อในพระเจ้านั้นก็ต้องเลือกพระเจ้าอยู่แล้ว 100% และพร้อมที่จะสละชีวิตของตน เพื่อยืนยันความเชื่อ ในกรณีของดาเนียล ฮานันยา มิชาเอล และอาซาริยา ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มในสมัยเมื่อ 400-500 ปีก่อนพระเยซูเจ้าจะมานั้นนะ พวกเขา ได้รับ การ รับคำสั่ง ให้ ทานสิ่งต่างๆที่เป็นมลทินต่อความเชื่อของเขา คนที่ทาน อาหารที่เป็น ที่ทางกฎโมเสสสั่งห้ามนั้นน่ะ ก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่ทรยศต่อความเชื่อ ก็เป็นความจริงเพราะว่า สิ่งที่เรา คิดเราเป็นนักบุญนั้นถ้าไม่มีความเชื่อไม่มีภาคปฏิบัติก็จะเป็นนักบุญไม่ได้ฉันใด การที่ท่านทั้งสี่คนเนี่ย ไม่ยอมทรยศต่อความเชื่อของตัวเอง แล้วก็ พยายามที่จะ แสดงออกถึง ความดีที่เขามีเนี่ยเพราะพระเป็นเจ้านี่นะครับ พระเจ้าประทานรางวัลคือให้พวกเขาได้รับคัดสรรว่าเป็นชายหนุ่มที่มีร่างกายแข็งแรง มาเตรียมตัว3 ปีเพื่อรับใช้ในราชสำนัก เขาทั้งสี่คนจะได้รับราชการ แต่ไม่ได้ทิ้งความเชื่อไม่ได้ละทิ้งความเชื่อและไปปฏิบัติ ว่าเป็นจักรพรรดินั้นเป็นพระเจ้าไม่ใช่นะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ เราก็ได้ยินมาหลายครั้ง การทำทานก็คือการถวายคืน แด่พระเจ้าซึ่งเงินที่เราได้รับจากพระองค์ บางที ก็ไปในวัดแล้ว เราก็โยนใส่ตะกร้า ในความเป็นจริงแล้ว เงินก็เป็นของศักดิ์สิทธิ์ได้ถ้าหากว่าเรา ถวายแด่พระองค์ด้วยจริงใจ แล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของคนอื่น ฉะนั้น เงินที่เรารับจากพระองค์เนี่ย เราไม่คืนให้แก่พระองค์ ไม่ใช่ไปทำทานนะครับขอให้เข้าใจคำนี้ให้ถูกว่า พระเป็นเจ้าไม่ต้องการทานจากเรา แต่ว่า พระองค์ต้องการให้เราเสียสละตนเอง เพื่อจะได้ บรรเทาทุกข์คนที่เดือดร้อนใช่ไหมครับ ฉะนั้นการถวายเงินคืนพระเป็นเจ้าอีกทั้งขอพระองค์อวยพรให้เรามีเงินเพียงพอในการดำรงชีวิต มันจึงทำให้เราเข้าใจว่า เงินที่ออกไปและเงินที่เหลืออยู่เนี่ย ก็เป็นส่วนที่ต่อเนื่องกันครับ การทำทาน จะไม่ได้รับบุญ ถ้าไม่ใช่ ทำทานด้วยใจจริง แล้วก็ทำทานด้วยใจกว้างสุดความสามารถของเรา เพื่อเห็นแก่พระเจ้า และเพื่อช่วยเหลือคนขัดสน ดังนั้นในวันนี้เวลาที่สาวกไป ได้ยินเสียง เงินที่หยอดลงไปใน ตู้ทานนั้นเขาเข้าใจว่าคนที่ให้นั้นเป็นคนยากจน และพระเยซูเจ้าซึ่งเห็นใจเขาแล้วนี่ก็เล่าให้เขาฟังว่า คนคนนี้เองเป็นคนที่ให้มากกว่าคนอื่น เพราะเขาให้ทุกอย่างที่เขามีด้วยใจกว้าง ก็ถามเราหน่อยว่า ถ้าหากเราแต่ละวันนั้นก็มี รายได้และมีรายจ่ายเนี่ย ถ้าหากเรา จะช่วยเหลือคนอื่นบ้างเนี่ย ถามว่าขาดทุนไหมไม่ขาดทุน เพราะเรากำลังสะสม บุญกุศลไว้ในสวรรค์ แล้ว สิ่งที่เราทำไปนั้นน่ะพระเยซูเจ้าได้รับเต็มๆเหมือนกัน เพราะพระองค์บอกว่า สิ่งใดๆที่ท่านทำต่อคนอื่น ก็ทำต่อตัวเราเอง ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ